ถึงเวลานาให้อำเภอแต่งตัว เราตั้งใจเสียงเนาะ เราตั้งใจเสียงเนาะ มีตั้งใจเสียงเนาะ
ฮัลโหล ว่างจากงานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปา เจ้าเป็นเทพธิดาของบ้านนาบ้านทุ่งนุ่งผ้าถุงไทยเดิมหน้าสวย ด้วยแดดแรงแก้มแดงไม่แต่งเติมเจ้าไม่เคยเหิมเติมต่อดินสอ พอง ช่างขยันงานเรือนมีแช่เชือนหน้าที่ สิ่งที่ดี ที่ควรเฝ้าถนอมหอมนวลหอมลมชวนหวนทุ่งหนุ่มเก่ามุ่งหมายปอง พบ ลง พอเข้าเรือนฟังแม่เตือนไม่ไตรตรองหากพี่ชายหมายปองระวังเจอของเหลือเด่นแม่ดอกบัวที่อยู่ใน สระ จะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเนน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี ก็เคยพูดหลายทีที่จะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล หากเลือกวัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที ตั้งเรือนตา ตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที จนทุ่งสะเทือน กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ คนไทยเชื้อสายจีนทุกท่านนะครับที่มาร่ วมงานในวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขทุกท่านเลยนะครับ ไม่มีใครที่ทำได้อย่างคณะไต้หลนทงเรานะครับที่แจ้เราจัดให้มอบความสุขความสำราญให้กับทุกท่านนะครับ แม่ดอกบัวที่อยู่ใน สระ จะบ้านคอยพระหรือบ้านคอยเนน ถ้าบ้านคอยพี่ไว้พรุ่งนี้ตอนเพล คอยได้ไหมคนดี ก็เคยพูดหลายทีที่จะมีแม่บ้านเชื่อโบราณดีแล หากเลือกผัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสาตา พูดจา สนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำที่ จนทุ่ง สะเทือน ใครปรบมือขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วยกันนะครับ แสดงว่าคนที่นี่ก็อยากได้โชคนะครับเดี๋ยวให้นักแสดงไปเปลี่ยนชุดซะก่อนนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนอื่นเลยผมพระเอกประสิทธิ์วงศ์เทวัญนะครับซึ่งด้วยความเคารพอยู่กับยี่แจ้ของเรานะครับเป็นงิ้วถือได้ว่าเป็นงิ้วที่ แสดงดีที่สุดในประเทศไทยงิ้วก็มีด้วยกันหลายๆคณะแต่เป็นงิ้วที่อนุรักษ์ความเป็นงิ้วความเป็นมาตรฐานของชาวจีนแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพใหญ่งานนี้ก็คือคุณมนตรีและพร้อมด้วยนะครับ เจ๊จันยานะครับเจ๊กัญญานะครับเจ๊จวงของเรานะครับงานวันนี้ทั้ง10คืนนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากไม่มีผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองคนขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับให้กับท่านประธานจัดงานในวันนี้นะครับ อยากฟังลิเกไหมแม่ เนาะใส่ชุดลิเกมาขนาดนี้ก็ต้องร้องลิเกเมื่อกี้ร้องเพลงลูกทุ่งใครทราบบ้างครับว่าชื่อเพลงอะไรเมื่อกี้ เทพธิดาผ้าสิ้นนะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับผู้ประสานงานก็คือเฮียต๋องนะครับซึ่งเปรียบเสมือนกับผู้บริหารจัดการให้คณะงิ้วนี้แสดงได้อย่างดีและมีคุณภาพและที่สำคัญจะลืมไม่ได้ผู้ใหญ่ใจดีของเราอีกคนหนึ่งก็คือยีแจ้ของเราขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะครับใครปรบมือขอให้รวยขอให้รวยนะครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองขอกราบเรียนเชิญนะครับเจ๊พวงนะครับ เจ๊จวงนะครับ เจ๊จวงนะครับ ขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณเจ๊จวงนะครับขอให้รวยเป็นหมื่นหมื่นล้านแสนล้านไปเลยนะครับ ตู้ไฟคุณภาพ JJL นะครับ KJL นะครับ KJL นะครับ ตู้ไฟคุณภาพ นะครับของเจ๊จวงของเรา กราบขอบคุณนะครับ ก็ขออำนวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าแห่งนี้ ขอให้เจ๊จวงนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ จะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา จะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินมากอง คิดทองก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจน ขอให้รวย ขอให้รวยทุกๆท่านเลยนะครับกราบขอบพระคุณเจ๊จวงนะครับ ครับ ครับ เดี๋ยวมีดารารับเชิญผมไม่ได้มาท่านเดียวนะครับ เดี๋ยวพบกับพระเอกดารารับเชิญชัยยามิตรชัย ขอเสียงปรบมือให้กับ พระเอกชัยยามิตรชัยนะครับ มาในชุดสีเขียว โอ้ นี่พระเอกงิ้วจับมาแต่งลิเกวันนี้นะครับเฮียหมงฮะ
พยายามรักษาอายุข้าไว้ให้นานๆ
ไหนบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าชัยยาจะมา
นี่ชัยแย้ ไม่ใช่ชัยยา ชัยยาเขาหล่อ
นี่นอนอยู่ที่บ้านผมให้เฮียต๋องโทรตามนะครับ เพราะว่าจะได้สุขภาพแข็งแรงยิ่งยืนนานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จองแล้วนะครับนี่ดังถึงสิงคโปร์เลยนะครับ ไปแสดงที่สิงคโปร์มา
พยายามจะรักษาชีวิตไว้ให้ถึงสิงคโปร์
108 ปีต้องอยู่เป็นเพื่อนยี่แจ้ยี่แจ้อยู่108 ปีนะ
ใครไม่รู้แล้วว่าชุดลิเกเนี่ยมันหนักแล้วก็แน่นแค่ไหน
แต่เราก็พัฒนามาเป็นชุดงิ้วได้ ไม่มีคณะไหนทำได้เท่าที่คณะนี้ต้องไซหยงหงคณะเดียว เดี๋ยวอวยพรเป็นภาษาจีนให้หน่อยเฮีย
พูดไม่ไหวแล้วลิ้น
ลิ้นแข็งเหรอ ยังไงก็ถือว่าวันนี้มาทำบุญ แล้วก็อย่าลืมทำทาน ใครสงสารเฮียหมงนะครับ นึกว่าเป็นค่าหยูกค่ายาให้กับเฮียหมง ให้ซะวันนี้เลย เดี๋ยววันนั้นจะได้ไม่ต้องไปนะครับ ให้ล่วงหน้าไว้เลยได้
กูกลับแล้ว
ไม่ได้ ล้อเล่น เดี๋ยวแม่เขาจะตบรางวัล อ้าว ราชนิเกิงมาเลยครับ ขอราชนิเกิงหน่อย นี่เฮีย เฮียแกยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย ออกมาอย่างเดียว อวยพรด้วย
ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้มีเงินเป็นแสนแสนล้านเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ ตู้ไฟดี KJL
KJL นะครับ เจ๊อยู่ตรงกลางนะครับ ขอบคุณเจ๊นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับยีแจ้หน่อยนะครับ ขอเสียงปรบมือคุณแม่ผมเองนะครับ สัญญากันแล้วว่าจะสืบสานต่อโรงงิ้วนะครับ
รักษาวัฒนธรรมของชาวจีนแล้วก็ของชาวไทย เพราะว่าไทยกับจีนก็พี่น้องกันนะฮะ นี่แหละฮะ อาหยีเจ้พร้อมกับเจ๊จวงก็อยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวไทยแล้วก็ชาวจีน ให้มันอยู่คู่กันไปตลอดนะครับ
คนนี้นะดูนะให้ดีๆนะเป็นลมง่ายจะตาย ไปสิงคโปร์นะเขาจับชาหลักได้ที่หนึ่งนะเขาจะขึ้นไปเดินแล้ว สี่คนเนี่ยชะเนี่ยชายที่เหลือเป็นลมอ่ะ
ว่าเสียวลี่ว่าเจ้า
เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ เรื่องจริงหรือเปล่าหรือเป็นลมหรือเปล่า อีหัว อีไม่เคยเจองานอย่างเงี้ยอีแกเขาแกเลี้ยงอ่ะแล้วอีให้รางวัลได้ที่หนึ่ง คนจับแล้วก็ไม่เซ็นเป็นป้ายนะมันได้ที่หนึ่งดูดิไม่น่าหรอก
หรือไม่ตาโอเคียมหนังแผนจีเดี๋ยวหนังไหนท่อ
อีหัว อีตกใจแล้วอีทำไมแม่ไก่คิวเคียอีหัวนอกงเนี่ยคุยเราเลย จึงสิไก่ไก่เกียอะไรแล้ว ซีนังฉะเดียว แล้วดูแล้วจะจี้จั่วจะนี่บ่อยเป็นลมอ่ะ ฮะ เขาเช็งปอเดียเบียได้ยังที่หนึ่ง เป็นลมเลย
ตายตายแล้วเสียวลี่นะ อาย
ให้พระเอกร้องเพลงให้พระเอกร้องเพลง พระเอกจะร้องก่อนนะครับ
ครับเดี๋ยวร้องกรอวยพรให้กับเจ้าภาพสักนิดหนึ่งนะครับขอซาวขึ้นมาใหม่นะครับ
ลำพี่หมงลำ
เฮียหมองลำอยู่ด้วย ส่งเสียงสรรเสก พระเอกประสิทธิ์ ขอกราบญาติมิตร ทั่วหมู่ ผู้ชม ทั่วยานที่ท่านมาดู โปรดช่วยอุ้มชู ตัวฉัน กราบขอบพระคุณ ท่านมนตรี ประธานงานนี้ หน่อยน้ำ ท่านมนตรี มีเมตตาขอให้หันสาง สุขสันต์ เขาบอกท่านมนตรีนี่ใจดีมาก วันนี้ไม่ได้มา
ก็แต่มนตรีนี่ยังไงดี
เหรอ วันนี้ไม่ได้มา เดี๋ยวโอนเข้าบัญชีเฮียหมง กราบขอบพระคุณ เจจันยา ท่านมีเมตตา มาแต่งต้น ขอ ให้คุณพระ จงนำผล ด้วยบุญ กุศลสร้างสรรค์ เจ จันยางหรือเจ จวง ขอ ให้หมดห่วง ปัญหา ทำกิจการ งานขายค้า ให้ได้ เงินมาหมื่นล้าน ขอให้ อายุ ยืนยาว ประดุจสายน้ำเจ้าพระยา ให้เจ ถาวร วัฒนา ที่ท่าน ได้มา จัดงาน ขอกราบขอบพระคุณ ยี่เจ เปรียบเหมือนเป็นแม่ คนดี รักษางิ้ว โรงนี้ คุณภาพมากมี ครบครัน มีงานจะหา พัฒนาอีกคน สร้างบุญกุศล ศาลเจ้า จัดหางิ้วมาเหมือนที่ผมกล่าว เป็นคำข่าวครบ ครัน ขอคุณพระธรรม จงนำทาง พระพุทธจงสร้างเสริมส่ง อีกทั้งคุณพระสงฆ์ จงช่วยเสริมส่งสร้างสรรค์ ขอให้ข้าวสาร เม็ดน้อย จงกลายเป็นพลอยน้ำเด็ด ถ้าหากมีเกลืองทุกเม็ด จงกลาย เป็นเพชร แปรผั ทุกท่านจงสุข สโมสร ดังคำอวยพร รำพัน กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับทานอาหารให้อร่อยนะครับสร้างบุญกันวันนี้ก็ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงชมการแสดงในชุดต่อไปนะครับเราเคยมีแต่หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาหรือนางเบญกายแต่วันนี้สายยงคงทำอะไรต้องไม่เหมือนใครและให้ดีที่สุดครั้งแรกในประเทศไทยเป็นการแสดงในชุดหนุมานจับนางเอกจีนนางเอกจีนมีชื่ออะไรบ้างแม่ นางเอกงิ้วมีชื่ออะไรบ้าง
ชีเชียวหัว
ชีเชียวหัว นี่ออกมายืนทำอะไรเนี่ย
ชีเฉียวหัว
นางเอกชื่อชีเชียวหัวคนนี้ชื่อหวังเด้าเฉย
หวังเด้าเฉยหรือว่าชื่อเคี้ยตึงไป
กูไปแล้วอยู่นานเสียคนแล้ว
อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน เดี๋ยวแม่ข้างหน้าเขาจะตบรางวัล พอแล้วเหรออายเขา ขอเสียงปรบมือให้กับเฮียหมงนะครับพบกับการแสดงในชุดต่อไปเลยนะครับเป็นการแสดงหนุมานจับนางฟ้านะครับเชิญชมนะครับ
ขอบพระคุณนะประสิทธิ์วงศ์เทวัญ พระเอกรูปหล่อของเราชมชุดต่อไป เป็นชุด หนุมาน นี่แหละฮะ หนุมานจับนางฟ้า แต่คืนนี้จับเป็นนางฟ้าจีนนะครับ เป็นศิลปะของชาวไทย เชื้อสายจีน ให้ท่านอนุรักษ์ไว้ตบมือต้อนรับหน่อยหนุมาน นักแสดงมาจากกรมศิลป์นะฮะ ไม่ใช่มากันง่ายๆนะฮะ งานใหญ่ๆ นี่นะฮะเห็นนางฟ้าสวยครับ แต่แปลกใจว่าคืนนี้ทำไมเป็นนางฟ้าจีน ธรรมดาเป็นนางฟ้าไทย โชว์บทบาท จะไปไหนนี่แหละฮะ นางฟ้าหนีลงไปข้างล่างแล้วหนุมานมองซ้ายมองขวาไปไหนเอ่ย จะหนีข้าไปไหนเจ้าอยู่บนสวงสวรรค์ดีแล้ว เจ้าจะหนีข้าลงไปเมืองมนุษย์เหรอ หนุมานก็ทนไม่ไหวแล้วครับหนีตามลงไป ตามนางฟ้าลงจากสวรรค์ลงไป นะ ท่านใดที่อยากจะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกก็ขอเชิญนะครับ
ให้ใคร พอละพอละพอละ พอแล้วแจ้พอละ พอแล้วนะพอละ
ตอนนี้นางฟ้าลงไปประทานพรให้กับท่าน
นางเอกไปไหนแล้วนางเอก
พญาวานอนก็ตามหาแล้วครับตอนนี้ ถ้าท่านดูและชอบใจ อยากจะมีมาลัยน้ำใจ ให้กับดารา นักแสดงของเราก็ขอเชิญนะ หาแล้วครับ